ต้อนรับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีการไหว้ครูในวันที่ 21 กรกฎาคม 2559 ณ ห้องประชุมเฟืองเหนือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ
ศึกษากล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า นายภูมิตะวันแหวนทอง กลับมาทำลายมาตุภูมิของเรา เพื่อให้ตัวเรา ครอบครัว
ค่ะพานผู้ที่สองนะคะ องค์การนักศึกษานายธนภัทร
พัฒน์นำพรชัยนะครับและนางสาวจุฑามาศ
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอสมสการ ก้มกราบครูบาอาจารย์ผู้เปลี่ยมล้ำด้วยความเมต
ที่ผ่านมานะคะ มหาวิทยาลัยของเราก็มีนักศึกษาที่มี
ว่าครูเนี่ยเป็นผู้มีพระคุณรองมาจากบิดาแล้วก็มารดานะคะ และนักศึกษาจะเห็นได้ว่าทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีตำแหน่งยศศักดิ์อำนาจสูงส่งแค่ไหนนะคะ ทุกคนก็จะต้องมีครู ทุกคนจะต้องมีความยำเกรงเชื่อฟังผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นครู ผู้ที่จะได้ชื่อว่าเป็นคนดีจึงจะ
ในงานนี้ ข้าพเจ้าขอ นอน กับตัว ขออัญเชิญ พระขวัญ มาสู่สถาน อย่าได้เลยนะ
ก็คงได้ถึงหน้าที่การอวยพร
ครับ นอกจากนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับรองศาสตราจารย์สุภัทราโกศยกานนท์นะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับมอบรางวัลให้กับน้องๆในวันนี้ครับ
ต่อไปนะคะเป็นรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะ
ไปนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ
ขอ sound check นิดนึง
อยากให้เป็นสาขาไหนกันดีครับรางวัลชนะเลิศ
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ
ครับ
การมอบรางวัลการประกวดพานไหว้ครูนะคะระดับ
เดี๋ยวมาคณะวิศวกรรมนะคะอย่าเพิ่งไปนะคะหนูมีเช็คชื่ออีกรอบนึงนะคะ
สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง ทำไมผมเป็นอ่ะ ปรบมือห้าครั้ง หนึ่ง
ตากระจอกแลมอง
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
เพราะในคลองมีหอยปูปลา
มีตำหนิอยู่ที่ไหน
มีตำหนิอยู่ที่ไหน
มีไฝอยู่ที่หน้า
มีไฝอยู่ที่หน้า
มีอะไรบอกมา
มีอะไร
แบทแมนแบทแมน เสียงด้วยเสียงด้วย เล็กตัวหนึ่ง สวัสดีจ้ะหันมาสิจ้ะยิ้มหน่อยสิจ้ะจ้าจ้าจ้าเอ๋ร้องพร้อมกัน สวัสดีจ้ะหันมาสิจ้ะยิ้มหน่อยสิจ้ะจ้าจ้า